ตั้งสวยงามขึ้น แต้มแรกครับ onuma สูง180เป็นตัวตีหัวเสาเสิร์ฟ โอ้เสิร์ฟดีมาก แต่ว่าคนที่ดีกว่าก็คือคนนี้ครับ onuma สิทธิรักษ์
ครับเมื่อหน้าทำไม่ได้ครับมีแผงหลังเข้ามาช่วยครับ
โค้ชทราบเลยนะครับว่าเขาจะลูกเสิร์ฟนั้นจะพยายามจี้3ตัวซึ่งเป็นตัวตีหลักของเราครับเพื่อไม่ให้อย่างน้อยก็ตัดไปคนหนึ่งไม่ให้ทำงานหัวเสา บอลที่2สุดท้ายต้องประคอง ตั้งเขามีโอกาสแล้วครับคราวนี้ แต่ว่าบล็อกดีมากครับ2คนช่วยกันครับปลื้มจิตกับ onuma หมายเลข8ครับโดทิมิงครับอายุ25สูง173 onuma ตีแล้วบล็อกออกไปเลยครับ
ครับ
13-9
อาศัยความแข็งแรงครับ onuma ตี โดนบล็อกแล้วก็เด็นออกไป
onuma ได้เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับ ตีเลยครับเพราะว่าเสิร์ฟแรงแบบนี้ครับรับแล้วนี่กะน้ำหนักให้พอดีดิ้นยากพอรับ ล้นออกไปนี่แล้วพอล้นพอดีมือด้วยเนี่ยครับ โดนเลยครับผาประพันธ์ทุบเลย ตั้งดีมาก ลูกถนัดของเขาครับไหลหลังนี่ ก็ต้องประคองหน่อยลูกนี้ มีโอกาสแล้วครับมีโอกาส เข้าลึกไปแต่ว่าดีครับตีแต่งได้ครับ onuma นั้นเข้าลึกไปแล้วหัวเราะเลยครับ เซตนั้นเกือบหงายหลังตีเนี่ยครับต้องตี แปะเอาละครับ โชคดีที่กลายเป็นหยอด สูง180ตัวตีหัวเสาเสิร์ฟ จากแดนหลัง เต็มเต็มครับ onuma
ครับใช้บริการบ่อยครับ onuma สาวตบจากแดนใต้ เคียนซาสุราษฎร์ธานี
สูง175ครับก็ถือว่าไม่สูงมากครับแต่ว่าเธอกระโดดได้สูงจริงๆครับ 16-22 ตั้งสวยงาม ตั้งแบบนี้นี่เลือกอะไรก็ได้ครับ แล้วเลือกทางฝั่งของ onuma ด้วยเนี่ยพื้นแทบสุดนะครับเธอตี
เธอวิ่งก้าวเข้ามาครับเกือบถึงกลางสนามครับ หมายเลข11เวียนที่สวนไม่สามารถที่จะขยับมาบล็อกได้นะครับ
ดูครับ เสิร์ฟก็แรงครับตีก็แรง ก็คือวรรณาบัวแก้ว ตั้งใช้ได้ต้องตีประคองครับโอกาสของเราแล้วครับคราวนี้ เรียบร้อยครับ ตามเสิร์ฟ ตั้งพอได้ครับ ตีได้ เด็ดดวงจริงๆอรอุมา สิทธิรักษ์
ครับในนี้เนี่ยตัวตบมีอยู่3คนนะครับ เลือกจ่ายได้สบายๆครับหัวเสาทางด้านขวาอรอุมา
อรอุมาเสิร์ฟ เอสเลยครับ ทำท่าเหมือนเสิร์ฟทางตรงครับไม่เสิร์ฟทางทะแยงนี่ครับทางตรง ขึ้น มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ เล่นเร็ว ของเขาวิ่งเซตแต่ไกลครับไกลเน็ตเอาแล้วครับมีโอกาสแล้วของเราหัวเสา โอ้โหทำงานประสานกันสุดยอดครับอรอุมาขึ้นมาแล้ว เนี่ยครับ พุ่งล้วงได้ดีเหลือเกินครับ
โอ้ลูกนี้ ตีโดนศีรษะ
ปลื้มจิต ตั้งสวยมาก แหมเดาถูกครับจากแดนหลังแต่ว่าจังหวะเทคไม่มีเนี่ยครับทำให้ลูกไม่มีพลัง ต้องเซตหัวเสาแล้วก็ตีแต่งหน่อยครับเพราะยืน ดูเหมือนว่าจะ
ครับ โดนมือแล้วก็เด้นออกไปครับ
แล้วก็ออก
จากอรอุมา
ครับ ตั้งไม่ดี ตีห่างครับเอาแล้วครับมีโอกาสแล้วของเรา แต่ว่าตัวเซตไม่ได้ทำงาน ห่างหน่อยตีต้องแต่งเล็กน้อย under ครับ ลึกไปนิดนึงแต่ว่าตีได้ครับ คือถ้าตัวตีโดดสูงด้วยและตีดีนี่อย่างอรอุมานี่ เซตหรือ under ไปไม่ดีครับแต่ขอให้มีเวลาสักนิดนึงก็ตีแต่งได้
ครับผม มีระยะทางในการวิ่งนะครับ มีเวลาครับ
ตั้งโด่งไปหน่อยครับลึกไปครับเนี่ยครับต้องหยอดต้องแย่ครับ ขึ้นเร็ว ห่างไปครับลูกนี้ต้องตีแปะเอาแล้วครับ ต้อง under แต่ว่าอรอุมาทำได้ครับแบบนี้ครับเนี่ยครับ ไม่ดีครับต้องประคองอีกแล้ว ลึกไปอีกเล่น2จังหวะเลยครับ เนี่ยครับบางครั้งตัวเซตนี่ถ้าหากว่า มีไหวพริบมีปฏิภาณมีประสบการณ์แล้วมีความเก่งด้วยเนี่ยครับ แม้ว่าเพื่อนจะตั้งให้ไม่ดีแต่ว่าสามารถจะแต่งให้เป็นลูกอันตรายได้ ตั้งสวยงาม บอลสุดท้าย โอ้โหวิ่งล้วงแล้วครับไหวไม่ไหวไหวครับแต่ว่าเขาล่ะครับมีโอกาสคราวนี้ เหน่งๆแล้วคราวนี้ได้ไม่ได้ โดนสิครับโดนบล็อกเต็มๆจากออนุมา แม่ เปลี่ยนโอกาสให้เป็นวิกฤต ตั้งดีครับ จากแดนหลัง ออนุมาอยู่ที่ไหนก็อันตรายครับยกเว้นอยู่นอกขอร์ตเท่านั้น โอ้จริงๆครับไม่ว่าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลัง ได้พักแล้วครับนี่ครับเซตหัวเสามาอีกแล้วดูสิครับตีทะแยงมุมสั้นครับ เรียบร้อยครับ ได้เซตที่2ไปแล้วนะครับ ความที่เยียนออกครับหมายเลข7โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีมาก โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีแต่ว่าตั้งใช้ได้แล้วเซตเนียบมาก นี่ครับ เซตให้ สั่งตรงไหนได้หมดนะครับ หยอดลูกนี้สบายครับโดนไม่โดนลูกนี้ กัดกลับมาอีกทีนึง หยอดได้อีกทีนึงครับเอาละครับเอาไงเอาไงเอาให้ได้ นี่ครับต้องตีแบบนี้ <laughs> onuma คลุกคลิกคลุกคลิกมีโอกาส3ครั้งนะครับ
ครับ พอมีจังหวะถอยหลังนะครับ
ดูครับ เสิร์ฟแล้วนี่ครับเอาละครับอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เซตเลยครับไม่ under แล้วครับเซตจับลูกได้ง่ายกว่าเยอะ ตี touch out ครับตีออกไปครับ คือถ้า ตั้ง ขึ้น เรียบร้อย onuma นี่ อะไรก็ได้ครับ ขอให้ลูกอยู่เหนือเน็ตนะฮะ อะไรก็ได้ครับ
ครับแล้วยิ่งมี
พักเร็วอะครับพรุ่งนี้ต้องศึกหนักกับญี่ปุ่นonuma เสิร์ฟ ผ่อนแรงเก่งมากลูกนี้ มีโอกาสเวียดนามหัวเสา ลูกลงแล้วลูกลงแล้วครับ ตีดีนะครับเหวียนทีส่วน แต่ว่าบล็อกแล้วลูกลงแล้วครับ เนี่ยครับเหวียนทีส่วนตีได้ดีทีเดียวครับแต่ว่าสี่มือขึ้นไปแม่เต็มเต็ม onuma โอ้รับยากมาก โอกาสเป็นของเราโอ้ตั้งไม่ดีนัก ขึ้น ถาประภาพันธ์ครับ ไม่ถือกันก็เสิร์ฟแล้วลูกออกลูกเสียเนี่ยครับโอ้โหคนรับต้องพุ่งอะครับ ล้วงขึ้นมาได้ครับมาซ้อนข้างหลังดีเหลือเกิน หยอดมาจากข้างหลังบอลสุดท้ายไม่มีจังหวะกระโดด มาแล้วครับมาแล้วครับหมายเลข6 onuma สิทธิรักษ์ ฝั่งตรงข้ามนี่พอเห็นคนนี้ขึ้นมาข้างหน้าเนี่ยอยากจะเอาผ้าห่มมาห่มครับหนาว 16-20 ตัวตีไม่ได้ทำงานครับเสิร์ฟให้ตัวตีครับร้ายมากครับ แต่ว่าตัวตีหัวเสายังอยู่ onuma อีกแล้วครับท่าน
ครับ
เนี่ยครับ
ลูกไม่ถึงนะครับจังหวะแก้ไขนะครับพลิกข้อมือนิดเดียวครับ ฉลับลงไป ในแดนเวียดนาม
ลำบากลูกนี้ลำบากมากลำบากเอาแล้วครับมีโอกาสแล้วครับเหน่งไม่เหน่ง ขึ้นไปค้างไว้นิดจังหวะไม่ดีครับทัดดาว โอ้โห onuma นี่อะไรก็ตีได้ลูกเมื่อกี้นี่ไม่ใช่ลูกง่ายเลยนะครับ ตีแต่งก็ตีแต่งได้ร้ายกาจได้อันตรายครับแม้ว่าจะเป็นลูกแต่ง นี่ครับมาแล้ว ขึ้น ลูกนี้เหมือนว่า
ลงครับ
โอ้เหลืออีก2แต้มครับอีก2แต้มเราจะไปอิตาลีปีหน้าเป็น24ทีมของโลกครับ เท่านั้นนะครับที่ ได้มีโอกาสเข้าไป เรียบร้อยครับเวียดนามเสิร์ฟแล้วก็ให้ match point คืนมาให้เราครับเรียบร้อยครับเราได้ไป ชิง แชมป์